อุ้ยจะพี่อุ้ย <laughs> กดรูป
สำหรับผม
เฮ้ย อะไรก่อน สวัสดีครับพบกับวุ้นคนหนึ่งล้นวันนี้มาแล้วเขาปล่อยตัวอย่างมาแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องกลรักรุ่นพี่ Love Match Love Mechanics นะครับก็On air ผ่านช่อง WeTV Original ด้วยกัน ซึ่งเขาปล่อยตัวอย่าง Official มาเรียบร้อยแล้ว เพิ่งปล่อยเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องทางด้วยนะ บอกเลยว่า เรื่องกลรักรุ่นพี่ก็จะเป็นเรื่องย่อยใน เซตที่เป็นแบบว่ามีทั้งหมด 2 3อยู่ในกลุ่ม Love Mechanics นั่นแหละ แต่เป็นชื่อกลรักรุ่นพี่แล้วคู่เนี้ยบอกเลยว่า คู่หยิ่นวอร์เอาจริงตอนแรกเราดูซีรีส์อ่ะเขาก็แสดงดีนะ แต่ยังไม่โดนตก เพิ่งมาโดนตกตอนที่ดูลาเนตดูรายการของลาเนตอ่ะแล้วเขาไปด้วยกันแล้วเขาแบบเริ่มแบบซึมซับแบบเฮ้ยคู่หยิ่นวอร์ก็คือแบบว่ามีความแบบเป็นพี่น้องที่แบบน่าเอ็นดูมากแล้วแบบ ก็จิ้นได้อะเอาจริงไม่ได้อินก่อนนะไม่ได้อินคู่หยิ่นวอร์แล้วแบบเพิ่งมาโดนกับรายการลาเนตนั่นแหละเพราะดูรายการนี้เลยอะมาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง Official กันว่ามีอะไรให้ แบบ ประทับใจมีอะไรใหม่ๆมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะเขาบอกว่าก็คือเป็นเรื่องเดิมแต่เขาจะขยายหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าต่อจากอันนั้น
พี่บาครับ ผมรักพี่ครับ
อ๋อ อุ๊ยเขาเปลี่ยนคนด้วยอ่ะพี่บาคือเขาเปลี่ยนคนอ่ะ ก็คือเรื่องเนี้ยเป็นแบบเรื่องที่ตัวละครของตัวพี่วอไปชอบรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งแบบเป็นอีกคู่หนึ่งไง
มึงเสือกเหี้ยอะไรวะ
แล้วเนี่ยก็คือเป็นอีกรุ่นพี่
พี่มึงนะ
มีความรุนแรงกว่าในซีรีส์ก่อนหน้านั้นนะ
นี่ไม่คิดเลยนะครับว่า พี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาด
เจอน้องอีกแล้ว
ชอบจังเลย ยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ย
น้อง
ทำไมพูดงั้นล่ะ
น้องน้องที่เล่น วายูอ่ะ
เขาคบกันนานยังอ่ะ
จะ3 ปีแล้ว
3 ปี
เฮ้ย หอมดีว่ะ มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
ช่วงนี้นี่มึงสองคนนี่คือตัวติดกัน
อุ้ยอุ้ยเจอพี่ฟาโรอีกแล้วอุ้ยเจอพี่อุ้ย <laughs> ทุกคนอยู่ยังอยู่ครบเลยอ่ะ
ตลอดเลยเนาะ
ก็ตอบแทนไงที่มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
หรือว่ามึงอยากให้กูเข้าไปดูซีรีส์ด้วย
ขอนอนกอดน้องมาร์คได้ป่ะครับ ก็ได้แค่กอดนะ
โอ้ เราว่าไม่ผิดหวังเราว่าตอนแรกคิดว่าแบบไม่มีอะไรใหม่หรอกแกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ก็รักรุ่นพี่หรอก็คงเหมือนเดิมแหละมั้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เฮ้ย <laughs> พอเห็นภาพแบบ moment อะไรอย่างเงี้ยแล้ว มีความคาดหวังบวกกับมันมีความซีนแบบ บอกไม่ถูกมันมีความ cinematic ที่แบบฉายในโรงอะไรเงี้ยมีความเป็นภาพยนตร์มากขึ้นอ่ะเออ
กูจะไปเลิกกับพลอย
ผมจะรอนะ ครับพลอย
ต้องมีซีนนั้นเปล่าอ่ะซีนแบบว่าใครเรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะอะไรสักอย่างอ่ะ ซีนนี้แบบฮิตมากเลยนะแต่ก่อนอ่ะ
คือความจริงที่ในวันนั้น
อุ้ยพี่เขายังอยู่ด้วยทุกคนยังอยู่ครบ ยกเว้นเขาเปลี่ยนตัวพี่บา
สุดท้ายจะเพียงแค่ผ่านมา
กดรูป
ต้องเสียน้ำตา เพราะคิดและฝันไปไกล
กูทิ้งกูไปแล้วอ่ะ กูไม่เหลือใครแล้ว
โอ้ย
สำหรับผมอะ
เฮ้ย อะไรก่อน อะไรก่อนเมื่อกี้ ไม่เอานะไม่เอานะเนี่ย โอ้ยหมวกกันน็อกอะ แล้วเมื่อกี้ใครขับมอเตอร์ไซค์ก่อน คนที่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นใคร เนี่ยคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นใครอะ
สำหรับผมอะ พี่ก็เป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
หลงคิดว่าเธอคงมา เพื่อจะรักกัน
ไว้ เฮ้ยบอกเลยว่าตัวอย่างเนี้ยคือไม่ผิดหวังเลยอะแบบก็คือพบกันมิถุนายนนี้ที่ WeTV เท่านั้นอ๋อ คืออุ๊ยเดือนหน้าแล้วว่าบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยคือแบบตอนที่บอกว่าจะทำภาคขยายภาพที่ขยายใช่ไหมจากเซตนั้นแล้วแบบขยายเรื่องออกมาตอนแรกก็คิดว่าแบบไม่ได้คาดหวังอะไรแต่พอดูตัวอย่างเรารู้สึกว่าโอ้โหน่าจะได้ moment ได้เสพอารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร ความแบบ เศร้าความสะเทือนความแบบ เจ็บ อะไรอย่างเงี้ยคือดูตัวอย่างแล้วรู้สึกขนลุกสองรอบแล้วแบบเฮ้ยมันดีนะคือ ด้วยภาพที่เขาถ่ายมาแบบเหมือนเป็นมีความภาพยนตร์มากขึ้นแล้วแบบมีการขยายซีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่เคยอ่านนิยายมาก่อนไงก็เลยแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยในนิยายมันประมาณไหนมีเรื่องราวอะไรให้เกิดขึ้นบ้างอย่างเงี้ยพอมาทำเป็นซีรีส์มันมีแค่แบบไม่กี่ตอนอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยมาขยายเป็นแบบซีรีส์เลยก็ดีก็จะได้มาดูกันเต็มๆนะคะสำหรับคู่พี่หยิ่นพี่วอนั่นเองก็ฝากไปด้วยนะคะบ๊ายบายเราเจอกันใหม่นะจ๊ะ ดีใจอะแบบพอดูตัวอย่างแล้วแบบโอ้โหคาดหวังเลยอะ